เอาละซนกันใหญ่เลยซนกันใหญ่เลยเอาเอา แขกไม่ได้รับเชิญ อืม นี่ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดประจวบครับ นี่ครับโอ้โห แขกไม่ได้รับเชิญมากันเพียบเลยครับอือหือกินอะไรกันเนี่ยปากมอมแมมหมดเลยอ่ะอ่าเอาดูดูเอาเอาเอาปีนปีนเอาปีนเอาเอา เอาปีน สนจริงๆเลยนะฮะมาครับเพื่อนๆครับสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ เอฟ ซี ของ รีโว่ ครับนะฮะผมจะพาเพื่อนๆมารีวิวรถ รีโว่ คันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับอืม สองจุดแปด ครับคันนี้นะฮะล้อหน้ากว้างมากเลยโอ้โหล้อหน้าเขานี่ ออฟลึกน่าดูเลยดูดิ โอ้ กว้างขวางมาก สุดยอดฮะ ยางสวยด้วยเป็นยางใหม่ล้อหน้าเป็นขอบ สิบแปดนะครับ ใช้ยางสองหกห้าสี่สิบขอบสิบแปด บ้าสุดยอด บ้าสวยจริงๆเลย นี่ครับ สีสันสวยมากๆนะครับนี่ฮะโอ้โหแล้วก็ข้อก็จะมีแซมเลดด้วยนะครับ นี่ข้อก็สวยครับ อือหือรถคอกสมัยนี้มีแต่แต่งกันแบบหล่อๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะเรามาดูชุดหลังเขานิดนึงครับนี่ฮะ จะเอ๋จะเอ๋ จะเอ๋ จะเอ๋ แหมไม่เอา เอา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 มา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 เร็ว มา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  มาอยากจะสู้กันนะมาเร็วมาสู้กันคนก็จะรีวิวรถนี่ก็อะไรนะก็ไม่รู้ <laughs> โอเคนะครับคลิปนี้นะฮะผมรีวิวอยู่แถวแถวริม เมืองสามอ่าวนะครับนะฮะก็จะมีน้องๆที่ไม่ได้รับเชิญมากันเยอะเลยนะครับนะฮะให้ดูอีกรอบหนึ่งครับนี่ครับโอ้โหเต็มถนนเลยฮะ อือหืออ่ะอาจจะมีนอกเรื่องบ้างนะฮะคลิปนี้นะครับมาผมจะพาเพื่อนๆมาดูชุดล้อหลังนะครับชุดล้อหลังของเขานี่ ปรับแต่งใส่ขอบสิบห้าครับนะฮะใช้ยาง เอ็กซ์ ซี ดี สอง สอง ห้า เจ็ด ห้าขอบสิบห้าเป็นเพลาลอยหัวยาวเช่นเดียวกันเลย โอ้โห กระทะเขากว้างใหญ่มากเลย ซี เอ ที นะฮะ อือหือ สุดยอดดูดิ เจอแต่สายย่อกันทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหมฮะ ทรงเตี้ยแป๊กกันทั้งเลย ทรงเตี้ยแป๊กเลยนะครับนะฮะสามนิ้วสี่นิ้วเอง โอ้รีโว่ครับ เขาจัดทรงได้เตี้ยมากเลยเดี๋ยวขอแอบดูชุดล่างเขานิดนึงนะฮะ อืมเช่นเดิมครับนะฮะเช่นเดิม ทรงแหนบด้านบนก็จะมีแค่สามแผ่นนะครับมีตัวรัดแหนบด้านล่างนี่แหนบมีอยู่ประมาณสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ดนะครับแต่จะมีแหนบหนาและแหนบบางนะครับปะปนกันไปนะครับ แหนบหนาก็จะรับน้ำหนักได้ดีนะครับนะมีแหนบหนาแหนบบางปะปนกันเลยนะครับ ตรงเต็งก็เปลี่ยนเป็นบูทเหล็ก นะฮะ ลูกยางกันกระแทกไม่มีนะครับนะฮะเขาไม่ได้ใช้ โชคมีอยู่สี่ต้น นี่ครับ สกีมีครับนะฮะนี่ทำสกีไว้ด้วย ให้ดูด้านข้างๆนะครับมีสกีด้วยครับเห็นไหมฮะทำไว้นะครับนะฮะทำไว้ก็ดีสกีเผื่อป้องกันไม่ให้สแลกเราขาดนะครับนะฮะสกีจะช่วยได้อืมทรงแหนบเขาสวยครับนะฮะมาเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของเขานิดนึงก่อนนะครับมาครับเพื่อนๆเราคุยกับเจ้าของเขานิดนึงนะฮะสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ ชื่อเอี้ยงครับ
ชื่อเอี้ยงใช่ไหมฮะโอ้โหเป็นคนจังหวัดไหนครับเนี่ย
ประจวบครับ
ประจวบเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับผม
เซ็ตรถนี่โหมีแต่ย่อๆกันทั้งนั้นเลยนะเห็นแต่ละคันนี่ถือว่าสุดยอดเลยคันนี้เอาไว้วิ่งอะไรครับ
วิ่งผลไม้ครับ
อืมวิ่งผลไม้
สับปะรดครับ
วิ่งทั่วๆไปไหมหรือว่า
ทั่วไปครับ
ทั่วไปใช่ไหมฮะหน้าจันทบุรีลงไปวิ่งทางนู้นไหม
ไปครับ
อืมก็พูดง่ายๆเลยไปได้ทั่วประเทศเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ปัจจุบันสายงานที่เราวิ่งเนี่ยนะฮะเราหางานแบบไหนครับ
ก็เป็นงานแบบเพื่อนโทรมามั่งอะไรบ้างแล้ว แล้วแต่ครับ
อืมเป็นงานแจมกับเพื่อนๆเนาะ
ใช่ครับผม
อืมวิ่งกี่ปีละ
ก็เกือบสิบกว่าปีแล้ว
ที่อยู่ในวงการรถคอก
ครับผม
โอ้
รถผมสามคันแล้ว <chuckles> ครับผม
สามคันนี้ใช่ไหมฮะโหเซียนเลยเหมือนกันนะเนี่ย
<chuckles> ครับ
ถือว่าเป็นเซียนคนหนึ่งเลยเหมือนกันนะฮะโอ้โหคันนี้เป็นรีโว่เพราะเหตุใดถึงเลือกซื้อรีโว่ครับ
รีโว่กำลังมันดีกว่าอีซูซุครับ ในในไร่มัน
อืมอืมอืม
เรื่องในไร่มันดีกว่า
แรงเขาดีใช่ไหมฮะเราถึงเลือกรีโว่ใช่ไหมครับ
ครับผม ส่วนมากงานจะเป็นอยู่ในไร่ในสวนเยอะ
ต้องใช้พละกำลัง
ใช่ครับ
คันนี้ปรับแต่งเครื่องยนต์ไหมฮะ
ไม่ได้ทำอะไรครับเดิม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 
เอาแบบเดิมๆเนาะ อืมสุดยอดเลยล้อหน้าเราปรับแต่งมาล้อชุดนี้นี่หมดไปประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ชุดนี้หมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นกว่าบาทเนาะแล้วชุดหน้าเราโหลดแบบไหนครับ
ครับผม แล้วโหลดมัน ตัวนี้มันโหลดนิ้วครึ่งครับ
เราโหลดถ้วยมันหรือว่าเราใส่ตะกัดโหลดเอา
ไอ้โช้คเป็นโช้คโหลดมาเลย
อ๋อเราซื้อเป็นโช้คโหลดมาเลยใช่ไหมฮะแล้วใช้สปริงเดิม
ครับ
อ๋อโอ้โหแต่ล้อสวยมากเลยนะดูดิออฟลึกมากเลย
ตัวนี้สิบนิ้วครึ่งครับ
ใช้สิบนิ้วครึ่งเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อืมเอ๊ะถ้าออฟแบบนี้มันจะเป็นล้อหลังใช่ไหม
ใช่ใช่ของล้อหลังของรถรถแต่งซิ่ง
อืม
เราเอามาใส่ล้อหน้าหลัง
ใส่ล้อหน้ามันจะได้ทาง
ใช่
อลังการเลยนะฮะสวยครับ
มันมันเต็มซุ้มเลย
มันเต็มซุ้มดี
ครับ
อืมสวยๆนะฮะดูออฟดิดูดิชอบมากเลยผมชอบมากเลยนะล้อทรงสวยใหญ่มากเลยเครื่องยนต์ไม่ได้ปรับแต่งเนาะ
ไม่ได้แต่ง
แล้วก็เราวิ่งงานในปัจจุบันก็คือวิ่งแจมงานกับเพื่อนๆนะครับ
ใช่ครับ
คอกนี่รถคันนี้เราซื้อมาแล้วเรามาปรับแต่งเองใช่ไหมครับ
ซื้ออันนี้ออกมาจากบริษัทเลยพร้อมเลย
ก็คือคอกเขาจะแต่งมาจากศูนย์เลย
พร้อมใช่เลยครับ
อ๋อพูดง่ายๆว่า
มีมาเปลี่ยนขอบเป็นขอบสิบห้าแล้วก็มาใส่แม็กทีหลัง
อืมทีแรกมันเป็นขอบสิบสี่เหรอ
สี่มาแล้วก็เป็นกระทะธรรมดา
อืม
จากบริษัท
ที่เราเปลี่ยนเป็นขอบสิบห้าเพราะอะไรครับ
มันอายุการใช้งานมันดีกว่า มันนานกว่า
อืมคล้ายๆว่ามันจะทนกว่ารับน้ำหนักได้ดีกว่าใช่ไหมฮะแต่ยางก็แพงกว่านิดนึง
ใช่ อ่า แพงกว่าไม่กี่ร้อย
อืมเราเลือกใช้สิบห้าดีกว่าโอ้แล้วเฟืองท้ายนี่มันเป็นเฟืองท้ายแบบของเดิมไหม
แปลงกายเดิมครับ
อืมอืมอืม เฟืองท้ายเดิมเนาะนะเราปรับแต่งแค่เปลี่ยนล้อใหม่นะครับนะฮะเพราะว่าล้อสิบสี่อาจจะดูเล็กไปนิดนึงนะครับเจ้าของอาจจะมั่นใจในขอบสิบห้ามากกว่าเขาก็เลยเลือกใช้ขอบสิบห้าครับจัดทรงใหม่ด้วยเอ๊ะตอนแรกที่ออกมาจากศูนย์นี่ไม่ไม่ใช่ทรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ มันเป็น ไม่ใช่ครับเป็นแหนบดัดดัดหลังช่วย
อืมเป็นแหนบแบบว่าโค้งมาเลยใช่ไหมยกสูงมาเลย
ใช่ครับ อ่าสูงมาเลยผมมากดลง
เรา <laughs> พูดง่ายๆว่าจัดมาจากศูนย์นี่เรายังไม่ประทับใจ
ดัด เรียบดีกว่า ไม่ชอบ
นะฮะเราก็เลยมาเปลี่ยนทรงใหม่ให้เป็นทรงเตี้ยนิดนึงนะฮะแต่ขนาดนี้ไม่ได้นิดนึงนะฮะเนี่ย
ใช่ เยอะ
บอกได้เลยรถโซนประจวบนี่แบบนี้ทั้งนั้นเลยในตอนนี้นะครับ
ถ้าบรรทุกของแล้วอยู่นิ้วก้อยเลยนิ้วก้อย
นิ้วก้อยรอดได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับนิ้วก้อยอยู่นิ้วก้อยชนพอดี
อือหือสุดยอดนะครับแทบจะบอกว่าเบียดซุ้มกันเลยก็ว่าได้นะฮะ คันนี้จัดหนัก สูงสุดเคยใส่มาประมาณเท่าไหร่
ห้าตันครับ
เคยจัดมาแล้วอ่ะห้าตันนี่ใส่อะไรเนี่ย
สับรถโรงงาน
โอ้
ไอ้ที่ว่าไม่มีขั้วมีจุกอ่ะ
แบบเป็นลูกๆเลยใช่ไหมตัดหัวตัดท้ายเลยโอ้หนักเหมือนกันเนาะ
ใช่ ห้าตัน
แล้วเราวิ่งไกลไหมฮะห้าตันนั้น
ก็ไม่ไกลครับจาก
อ๋อ
เข้าแค่ทิปโก้นี่
เหมือนกับว่าเราอัดเต็มที่เลยเอาห้าตันแล้วก็วิ่งเข้าโรงงานอะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะโอ้โห สายงานรับจ้างในตอนนี้ก็คือเรารับจ้างทั่วๆไปเลย
ครับ
ขึ้นเหนือล่องใต้ไปได้หมด สิบหกปีนี่โอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ยโอ้เพราะเหตุใดทำไมถึงชอบอาชีพนี้ครับเกี่ยวกับรถคอกนี่
มันเป็นงานอิสระครับ
อืม
งานอิสระ
เหนื่อยไหมฮะถามจริงอีตอนที่วิ่งเคยมีท้อไหม
ก็ ก็มีเหนื่อยมั่งแต่ว่าท้อไหมเหรอก็ พอเห็นเงินแล้วก็ดีใจครับ
อืมตอนที่เราวิ่งมันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะมีท้อบ้างแต่เวลาที่เราเห็นเงินรายได้ของมันแล้ว
ใช่ อ่า ใช่
ก็ก็โอเคนะมันหายเหนื่อย
ดีกว่าไปเป็นลูกจ้างเขา
อืมอาชีพรถคอกมันก็เหมือนอิสระไปไปได้ในส่วนหนึ่งแหละนะคือเราเหนื่อยจริงๆเรามีธุระจริงๆเราอยากไปไหนเราก็สามารถหยุดได้
ใช่ครับ
ไม่รับงานได้แต่เวลาเราอยากจะวิ่งเราก็พยายามแจมงานกับเพื่อนๆเอา
อ่า ใช่
วิธีการหางานของเราคือเราก็ใช้โทรศัพท์ใช้เฟซบุ๊ก
อ่า
อะไรประมาณนี้
ใช่
คอยถามไถ่กันว่ามีงานหรือไม่มีงานอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะอืมแล้วเรามีแบบมีนายคิวที่เราไปวิ่งโดยตรงไหมครับ
นายคิวไม่มีครับเมื่อก่อนแต่เมื่อก่อนเนี่ยมีวิ่งที่ราชบุรีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้วิ่ง
ก็คือ อืม อืมทุกวันนี้เราไม่ไม่ได้มีนายคิวเป็นสังกัดตายตัวเราก็ใช้วิธีการแจมงานกันกับเพื่อนๆในทีมงานอะไรประมาณนี้โอ้โหแจ๋วเลยนะครับสิบกว่าปีแล้วถือว่าประสบการณ์ไม่ธรรมดาเลยนะฮะใช้รถมาสามคันเนาะโอ้โหเอ๊ะคันแรกเป็นรถยี่ห้ออะไร
ไม่มี ใช่ อ่า โตต้าครับวีโก้ตัวแรก
คันที่สองล่ะ
คันสองเป็นดีแม็ก
อ่าฮะดีแม็กรุ่นไหนเอ่ย
เอ่อแพลตินัมครับ
อ๋อเป็นแพลตินัมอืมโอ้
สองพันสิบ ปีสองพันสิบ
คันนั้นก็
สิบปีแล้ว
ถือว่าเก่ามากเลยนะ
สิบปีแล้วตอนนี้ได้สิบปีแล้ว
โอ้โหคันนี้คันที่สามเนาะย้ายค่าย
สาม ย้ายค่าย
อ่าลองมาใช้รีโว
กลับมาใช้ต่อ
ตั้งแต่ใช้มาคันนี้กี่ปีแล้วล่ะ
คันนี้สองปีแล้วครับ
ผิดหวังไหม ที่ซื้อมา
ไม่ไม่ผิดหวัง
เครื่องยนต์เขายังแจ๋วอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่
ตั้งแต่ซื้อมาสองปีแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาเลย
อืมสุดยอดนะฮะ
ทีนี้ก็บำรุงส้มบำรุงก็ว่าเฟืองท้ายเปลี่ยน แล้วแต่
เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนน้ำมัน
ล้างจาระบีแล้ว
เปลี่ยนลูกปืนอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะรถใช้งานใช่ไหมฮะวิธีการที่เราดูแลนี่ก็คืออย่างสมมุติว่าผมถามนิดนึงนะ
ใช่ อ่า
เราดูแลลูกปืนเพลาลอยเนี่ยนะครับ กี่ หมื่นหรือกี่แสนกิโลที่เราจะดูแล service ทิ้ง
ประมาณ สี่หมื่นโลก็ล้างที
สี่หมื่นโลนี่เราต้องถอดตรวจเช็คแล้ว
ล้าง ใช่ครับ
อ๋อนะครับนะฮะ
เราจะไม่ อันนี้เยอะ
จะไม่ทิ้งไว้นานเนาะ
ใช่ครับมันอันตรายครับบางทีไปแตกกลางคืนอย่างเงี้ยมันหาช่างยากลำบากเรา
อ๋อ มันไม่คุ้มกัน
เหมือนกับ save ตัวเองไปในตัว
อืมนะครับนะฮะสี่หมื่นกิโลเนาะสี่หมื่นห้าหมื่นเขาก็ถอดตรวจเช็คทีหนึ่งนะครับเพราะว่าการใช้รถเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าทำเพลาลอยมาแล้วมันแข็งแรงมันจะใช้ได้ยาวๆไม่ใช่นะครับนะฮะก็คือถ้าเราจะมีความมั่นใจสูงเนี่ยเวลาที่รถเราบรรทุกเนี่ยนะครับลูกปืนมันก็สึกหรอไปเรื่องธรรมดาจระบงจระบีมันก็สึกหรอไปเรื่องธรรมดานะครับเพราะฉะนั้น เจ้าของแต่ละคนเนี่ยนะครับทำการตรวจเช็ครถเนี่ยมีระยะไม่เท่ากันบางคนก็สี่หมื่นบางคนก็ห้าหมื่นบางคนก็แปดหมื่นก็มีเราก็ถอดดูแลซ่อมบำรุงรักษาอาจจะระบีใหม่หรือบางทีถอดมาจระบีไม่เสียแต่ผ้าเบรกกำลังจะหมดอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนใหม่เพื่อป้องกันไม่ให้รถเราไปเสียกลางทาง
ใช่ครับ
เพราะถ้าไปเสียกลางทาง
มัน
มันวุ่นเลย
ลำบากกลางคืนด้วยนะลำบาก
วุ่นไม่ว่าเผลอๆเราไปเจองานด่วนจบเลย
แม่ค้าอีกนะ แม่ค้าเออ
เรานี่โดนแม่ค้าซัดจนเน่าเลยนะใช่ไหมฮะ
ใช่ นั่นแหละ ครับผม
อันนั้นคือเรารักษาเครดิตเราไว้นะครับดีแล้วครับป้องกันไว้ก่อนเลยดีที่สุดเพราะเวลาเราขับรถเนี่ยเราไม่รู้ว่าเอ่อเวลาที่เราจะทำอยู่เนี่ยมันก็เหนื่อยพอแล้วนะฮะเพราะงานสมัยนี้มันเร่งด่วนเร่งด่วนมากใช่ไหมฮะอืมสมัยนี้ก็เรื่องงานราคานี่ก็ถือว่าน้อยลงกว่าเมื่อก่อนไหม
ใช่ ใช่น้อย
เอ๊ะสิบกว่าปีก่อนนี่ก็ทันรุ่นผมเหมือนกันนะผมก็สิบกว่าปีก่อน
เมื่อก่อนนี้วิ่งเหลือดีครับ
ราคาเต็มเลย
ราคาเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวนี้รถเยอะตัดงานกันไปตัดงานกันมา
มีเท่าไหร่ก็ อืม
ราคาเลย drop ลงมาอีกใช่
มันก็ drop ลงมาเยอะใช่ไหมฮะสมัยสิบกว่าปีนี่ต้องบอกว่าถ้าเหลาขึ้นไปแล้วมีงานกลับนี่กลับมานี่กำเงินหมื่นหมื่นสองหมื่นห้าได้สบายนะสามวันเนี่ยนะฮะแต่เดี๋ยวนี้กว่าจะได้หมื่นหนึ่งหมื่นห้านี่
ใช่ ใช่ พอได้เลย <laughs> เหนื่อยเหนื่อย
<laughs> เหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยแต่ก็ต้องสู้ใช่ไหมครับอืมโอเคนะฮะอ่ะขอบคุณมากๆเลยนะฮะขอบคุณน้องเอี้ยงมากๆเลยที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับเราขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับอืมนี่แหละครับนะฮะรถคอกหนึ่งคันที่สามารถหาเงินได้นะฮะแล้วก็น้องเอี้ยงเขาก็อยู่ในวงการนี้มาแทบจะบอกว่าเป็นสิบปีเลยก็ว่าได้นะครับนะฮะแล้วรถคันนี้ก็ปรับแต่งมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับออกรถคันนี้นะครับนะฮะน้องเอียงบอกว่าออกรถมาจากศูนย์มาจากบริษัทบางทีออกมาแล้วนะครับเราก็ต้องเอามาปรับแต่งเพิ่มเติมเพื่อจะให้เป็นสไตล์ของเรานะครับออกรถมาจากศูนย์เขาก็ปรับแต่งมาให้ในระดับหนึ่งแหละแต่ว่าเราก็สามารถเอามาปรับแต่งเอาเองได้นะครับเพราะว่าให้มันเหมาะกับสิ่งที่เราต้องการนะพูดง่ายๆนะครับเพราะว่าความต้องการของคนเรานั้นไม่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
คันนี้ก็ถือว่ารอแบบได้ใจเลยอีกหนึ่งคันนะครับอืมสุดยอดล้อก็ใช้ล้อสิบห้านะครับคลิปที่ผมทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับที่ผมถามคนขับรถนะครับหรือว่าถามเจ้าของเขาเนี่ยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูแนวทางว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องเปลี่ยนล้อมาเป็นล้อแบบนี้ทำไมเขาต้องเปลี่ยนจากล้อสิบสี่มาเป็นล้อสิบห้านะครับเก็บความรู้ตรงนี้เล็กๆน้อยๆเผื่อคนไหนที่จะเข้ามาสู่ในอาชีพนี้นะก็ลองดูคลิปผมแล้วเอาไปประยุกต์ใช้เอานะว่าเอ๊ะมันเพราะเหตุใดเขาถึงเปลี่ยน ใช้นู่นใช้นี่ใช้นั่น แล้วเขาเปลี่ยนมาราคาเท่าไหร่ แล้วเขาวิ่งเขาหางานกันแบบไหนอย่างไร ตรงเนี้ยมีให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันตลอดเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ